หาครับ โรคประจำตัว ZX สิบ วันนี้ก่อนออกทริปต้องลบโค้ดก่อน <laughs> นี่ นี่ครับแนะนำเลยนะครับ ใครขี่ ZX สิบ ซื้อไว้เลยนะครับ ติดรถไว้เลย ตัวลบโค้ดนี่
ที่ว่าสีขาววะ
ไอ้เกิดเลย
ครับต้องคือมันแดงเลย
อ๋อ
ผมเขียนนะ งานออกมาวันนึง ใส่เป็นบ่เนาะเดี๋ยวผมเคยใส่เดียว
ส้มแลมโบคอนเทนต์อีกแล้วนะฮะ
นี่ที่บอกว่าเต็ม
ได้ปะ
บ่เคยถอด
เดี๋ยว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 ถอดให้ ผมเคยถอดอยู่นะวะเอาถอดฝากนี่
งัดนี่นะตัวล็อกมัน
ได้ไหม
โอ้ย
ไปเล่น
ถูกไปหน้าตะเกียร์หนึ่ง
ไงวะหกชิ้นอันนี้เหรอมั้ง
แม่งเป็นกลับบ้านเด้อ
ตัวคนเดียว ผมเคยใส่เลยเด้
ไปสัมผัสหรือเปล่ากดกินเอาไม่ได้สัมผัสเปล่าเนี่ยนี่กดนี่เด้
โอ้ฮีโน่ อีซู
ฮีโน่กับมีติ
มีเวอร์ชันเดียว
เฮ้ยเป็นภาษาไทยเห็นยังดีปะ
เรียกรุ่นนี้ยังไง
เมื่อกี้ไง ZX สิบ นี่ไงก็เป็นไงตัวตัวตัว Z Z R
แม่นอยู่บ่ บ่แม่นจำ
เป็นอะไรพูดขึ้นพี่ น้ำเข้าเหรอ
เครื่อง
ไหลไปสั่นเลย ไปหาล่างรถ
เออเขามีแต่กลับมายังล่างเสียเต่า
ล่างเรียบร้อยซ้ำ
ดูเลยดิมันเป็นประจำของคอนเทนต์อยู่แล้วดิ สายรอเนาะ
โอ้เนาะต้องงงมัน
มันเป็นกัน อย่างเดียว
เออเดี๋ยวพี่จะรถ
นี่บ่ไฟนี่ติ
นี่
ดู
เสมันก็บ่มีอั่น แปด เอ็กซ์ สิบ นินจานี่วะวะโอ้ยพากันมั่วเว้ย
นี่จ่าวะ
อื้อสภาพ
ไม่เจอ
เนี่ยมันบอกว่าหยังความผิดพลาด
นิ้วสิแตะอย่างเดียวเลยบ่แม่นสัมผัสเลย
ดีนะบ่ฮ้อนบ่ทันฮ้อนปานใด
มันคือว่าล้มเหลววะ
ใส่ได้อีหลีบ่ซั้นนี่ บ่เคยใส่จักเที่ยเดะเนาะ
อื้อล้มเหลวตลอด
มันมันเจออยู่แม่นบ่
มันเจอโค้ดเสียบ่
มันบอกว่าผิดปกติหนึ่ง
ลบแล้วปิดปิดเปิดใหม่
ลงออกไปเปิดไมค์มั้ง
อ่านแล้วบ่พ้อ
ขี่ไปเดี๋ยวก็หาย
มันเคยหายอยู่ครับ มัน แต่ว่า เครื่องมันอยากไอ้นี่ไงมันมันบ่สมดุลไง
เป็นดูติ
บ่ครับเพิ่งเป็นรอบ
บ่ได้เป็น
ปกติขึ้นโค้ดสามสิบสาม
อันนี้บ่มีโค้ดขึ้นบ่ล่ะ
บ่ครับเป็นไฟเครื่องโชว์
มันโชว์ซื่อ เอาน้ำหดติ
ว้ายต้องห่วง